ที่คุณทำได้ยังไง คุณทำลายชีวิตคนสองคนเพื่อเรตติ้ง นี่ชีวิตมนุษย์นะไม่ใช่สินค้า
แล้วถ้าโรสบอกว่าโรสทำเพื่อความถูกต้องล่ะคะ
แต่มันต้องไม่ใช่ด้วยวิธีนี้ คุณตั้งใจฉีกหน้าแป้งกับปรางชัดๆถ้าคุณมีความยุติธรรมอยู่บ้างคุณควรจะให้โอกาสเขาอธิบาย
แล้วจะต้องอธิบายอะไรอีกล่ะคะในเมื่อสองพี่น้องนั้นทำความผิดจริงๆนี่ถ้าโรสไม่ใช้วิธีเนี้ย คิดเหรอคะว่าพวก18มงกุฎพวกนั้นจะยอมรับความผิดได้ง่ายๆที่จริง พี่รบควรที่จะขอบคุณโรสมากกว่าที่จะมาโวยวายใส่โรสแบบนี้นะคะ
ผมต้องขอบคุณอะไรคุณ ผมต้องขอบคุณที่คุณทำร้ายผู้หญิงที่ผมรักอย่างนั้นเหรอ
พี่รบต้องขอบคุณโรสที่โรสช่วยรักษาชื่อเสียงให้พี่รบต่างหาก นี่ถ้าโรสพูดออกอากาศไปว่าพี่รบรู้เห็นเป็นใจกับเรื่องนี้ด้วย คิดดูสิคะ ว่าอนาคตของพี่รบจะเป็นยังไง
คุณจะทำอะไรคุณก็ทำไปเลยผมไม่สน เมื่อวานนี้ผมเกือบจะเชื่อแล้วว่าคุณจะเปลี่ยนตัวเองได้ แต่ความเห็นแก่ตัวเห็นแก่ได้ มันคงจะฝังลึกอยู่ในตัวคุณจะทำอะไรไม่ได้แล้ว หวังว่าเราคงไม่ต้องเจอกันอีก ลาขาดกันตรงนี้เลยแล้วกัน
แต่พี่เราต้องกลับมาหาโรส โรสไม่หยุดแค่นี้แล้วนะพี่รบ
ผมไม่คิดเลยว่าคุณจะเป็นผู้หญิงที่เข้าใจยาก ผมพูดอะไรไปแล้วคุณไม่เข้าใจบ้างหรือเปล่าครับคุณรส
โรสเข้าใจทุกคำที่พี่รบพูดค่ะว่าพี่รบไม่อยากจะเจอหน้าโรสอีกต่อไปละ แต่เสียใจด้วยนะคะ นั่นเป็นแค่การตัดสินของพี่รบเพียงคนเดียวโรสไม่ได้คิดแบบพี่รบ เกมของเรายังไม่จบค่ะ
นี่คุณเห็นชีวิตเป็นเกมงั้นเหรอ
ชีวิตคนเราก็เหมือนกับเกมเลยค่ะ มีชนะก็ต้องมีแพ้ แต่คนอย่างโรส ไม่เคยรู้จักคำว่าแพ้ โรสจะไม่ยอมแพ้นางผู้หญิงชั้นต่ำคนนั้นเด็ดขาด
ผมเสียใจด้วยนะ คุณแพ้แล้วครับ
แพ้ที่โรสต้องเสียพี่ลบให้มันงั้นเหรอคะ ไม่ค่ะ โรสยังไม่แพ้ พี่รบต้องแต่งงานกับโรส ถ้าพี่รบรักผู้หญิงคนนั้นจริงๆพี่รบไม่มีทางที่จะปฏิเสธข้อเสนอของโรสหรอกค่ะ
ข้อเสนออะไร
ข้อเสนอง่ายๆค่ะ ถ้าพี่รบไม่ยอมแต่งงานกับโรส โรสก็จะไปแจ้งความให้ตำรวจมาดำเนินคดีกับแป้งและปราง รวมทั้งผู้จัดการและคนที่อยู่เบื้องหลังการโกงการประกวดครั้งนี้ทุกคน
ด้วยข้อหาอะไร
ข้อหาฉ้อโกงประชาชนไงคะ ตัวอย่างคดีก็มีให้เห็นมาแล้ว คนที่โดนข้อหาเนี้ยก็โดนจำคุกอย่างน้อย 3-4 ปี หรือว่าถ้าโชคดีหน่อยก็อาจจะแค่ปีเดียว แต่ติดคุกปีเดียว มันจะเป็นตราบาปไปจนตายนะคะ แล้วโรสก็จะฟ้องร้องเรียกร้องค่าเสียหายที่ทำให้บริษัทของโรสเสียชื่อเสียง ยังคิดไม่ออกหรอกค่ะ ว่าจะเรียกร้องสักกี่สิบล้านดี แต่พวกคนจนที่เห็นในข่าวที่เป็นหนี้เพียงแค่ไม่กี่แสน ก็ผูกคอตายกันทั้งบ้านนะคะ
คุณมันเลวร้ายกว่าที่ผมคิดเอาไว้เยอะเลยนะ
ก็เป็นความผิดของพี่ลบทั้งหมดแหละค่ะ ถ้าพี่ลบไม่ได้บอกรักมันต่อหน้าโรส โรสก็ไม่มีวันทำแบบนี้แน่ ไม่มีใครทำให้โรสเจ็บแล้วไม่ได้รับผลตอบแทนหรอกนะคะ แล้วโรสจะรอฟังคำตอบนะคะ
ตลบ หนูโรส หนูโรสตกลง ลูกพูดให้พี่เขาเปลี่ยนใจได้หรือเปล่าลูก โธ่
ถ้าแกคิดว่าแกยังเป็นลูกฉันอยู่ ตอนนี้แกมีทางเลือกทางเดียวเท่านั้นไอ้รบ
ผมรู้ครับ ว่าผมมีทางเลือกไม่มาก ผมจะแต่งงานกับคุณโรส
ตลบ แม่นึกแล้วเชียวลูกว่ายังไงในที่สุดลูกก็ต้องคิดได้ขอบใจนะลูกแม่ดีใจจนไม่รู้จะพูดยังไงละ
มันต้องให้ได้อย่างนี้สิว่าไอ้ลบลูกพ่อ
ขอบใจลูก
แกทำในสิ่งที่ถูกต้องแล้วล่ะ ขอบใจหนูโรจน์มากนะ ที่ช่วยพูดเตือนสติให้พี่เขากลับคืนมา
ไม่เป็นไรหรอกค่ะ เพื่อไม่ให้พี่รบเลือกทางเดินที่ผิดโรสทำได้ทุกอย่างอยู่แล้ว แล้วหวังว่า พี่รบจะรักษาคำพูดนะคะ แม่
ตกลงจะจัดงานแต่งงานเมื่อไหร่ดีครับ
วันอาทิตย์หน้าค่ะ
ทำไมมันเร็วนักล่ะครับ
โรสอยากจัดงานให้เร็วที่สุดค่ะ
เราแต่งงานอาทิตย์หน้ากันได้ครับ แต่คุณต้องทำตามเงื่อนไขของผมก่อน
พี่โรสมายืนทำอะไรตรงนี้เหรอคะ อ๋อมาให้กำลังใจแป้งกับปางเหรอคะ ไม่ต้องเกรงใจโรสหรอกค่ะโรสไม่ว่าอะไรอยู่ละ พี่โรสมีอะไรจะพูดกับแป้งก็พูดได้เลยนะคะ
ผมไม่มีอะไรจะพูด
งั้นเดี๋ยวโรสพูดแทนเองก็ได้ค่ะ โชคดีนะแป้ง วันนี้เธออยากจะแก้ตัวอะไรยังไงก็แก้ตัวไปเลย อย่าฆ่าตัวตายกลางอากาศก็แล้วกัน
ฉันไม่ได้คิดที่จะแก้ตัว แต่อยากจะขอโทษคนดูมากกว่า ฉันไม่ได้หวังผลตอบแทนอะไรทั้งนั้นนะ และผลลัพธ์ออกมายังไงเนี่ยฉันก็ยอมรับได้ทั้งนั้นนะ
คิดได้อย่างนั้นก็ดีแล้วล่ะเพราะฉันคิดว่าคำขอโทษของเธอก็คงไม่มีค่าอะไร เพราะยังไง คนดูก็คงไม่ยกโทษให้เธออยู่ละ แต่ยังไงเนี่ยเธอได้โอกาสแล้วก็สู้ให้เต็มที่เลยนะ จะได้ไม่เสียแรงพี่รบเปล่า
เราไปกันดีกว่าคุณโรส
จะรีบไปไหนล่ะคะพี่ลบ โรสยังไม่ได้บอกข่าวดีของเราให้แป้งฟังเลยนะคะ ฉันกำลังจะแต่งงานกับพี่รบวันอาทิตย์นี้ ฉันไม่ได้ตั้งใจจะมาชวนเธอไปงานหรอกนะ ฉันแค่อยากจะมาบอกให้เธอรู้ตัวว่า เธอเป็นได้แค่ทางผ่านของผู้ชายเท่านั้น